สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงราคาของมังงะตอนนี้นะครับทุกคนซึ่งล่าสุดอะผมได้ทำการแบบเหมือนไปเดินเล่นเดินดูของแล้วผมก็ไปเดินร้านหนังสือใช่ไหมผมไปเดินร้านมังงะก็คือไปเดินดูมังงะออกใหม่นั่นแหละแล้วสรุปผมก็ได้ซื้อมังงะมาเล่มนึงแล้วพอผมไปจ่ายตังค์เนี่ยผมตกใจกับราคามากๆเลยนะครับนั่นก็คือมังงะเรื่องคอสมอสนะครับผมคือตอนเนี้ยราคาของมังงะ คอสมอสเนี่ยเป็นมังงะของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับซึ่งตอนเนี้ยราคามันอยู่ที่140 บาทนะครับทุกคนคือมังงะมีการขึ้นราคาอีกแล้วนะ จะบอกว่า คือเรื่องคอสมอสเนี่ยมันออกมาในช่วงงานหนังสือราคา140 บาทเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ราคาเดียวกับไอ้เรื่อง สุนัขล่าฝันเลยซึ่งตอนนี้มันยังไม่ออกมานะมันออกมารวดเดียวในงานหนังสือแต่ว่าตอนที่ผมไปงานหนังสือเมื่อ เดือนไหนวะผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่เมื่อตอนที่ผมไปงานหนังสือมาตอนนั้นอะผมไปตามเก็บพวกเล่มต่ออย่างเดียวเลยนะไม่ได้แบบเก็บหนังสือใหม่ซึ่งผมก็รอมันออกหน้าร้านนี่แหละแล้วเราก็ค่อยไปซื้อใช่ไหมซึ่งพอผมเล่มอื่นมังงะเล่มใหม่ที่ออกมาเดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างให้ดู อ่ะอย่างมังงะที่ออกใหม่อย่าง2เรื่องนี้นะครับอย่างเรื่องแรกรักอรุณของโมโมเสะอากิระนะครับแล้วก็เรื่องไอ้ลูกสาวของผมเป็นจอมมารน้อยนะครับอย่าง2เรื่องนี้ใช่ไหมก็จะเป็นมังงะ LC ใหม่ของค่ายสยามที่ออกมาในช่วงงานหนังสือเหมือนกันเนาะนี่นะครับผม แต่ราคามันก็ยังอยู่ที่135 บาทนะครับทั้ง2เล่มเลยคือหนังสืออะ มังงะตอนนี้ของสยามมาราคา135 บาทสำหรับผมมันไม่ได้แปลกเท่าไหร่นะเพราะว่า อย่างในมังงะพอมันขึ้นราคามาเรื่อยๆนะครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่มันขึ้นมาถึงเล่มละ125 บาทซึ่งผมไม่ได้มองว่ามังงะเล่มละ125 บาทมันแปลกอะไรนะเพราะว่าถ้าเทียบกับสำนักพิมพ์อื่นอย่างรักพิมพ์อย่างเงี้ยรักพิมพ์ตอนนี้ราคามังงะก็อยู่ที่125 บาทนะครับผมเลยไม่มองว่าการที่สยามจะขึ้นราคามาแล้วแต่ว่าคุณภาพหนังสือมันก็ดีตามราคานะผมก็เลยคิดว่า125 บาทมันไม่ใช่ราคาที่แปลกอะไรนะครับแต่ว่าพอมาอยู่อีกช่วงหนึ่งนะครับมังงะก็ขึ้นราคามาอยู่ที่135 บาทครับผมอย่างตอนนั้น ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่อง อีจิเดอะวิสนะครับพ่อมดอีจิเนาะตอนนั้นราคาของมังงะเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่เล่มละ135 บาทก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามังงะเนี่ยขึ้นราคามาอีก10 บาทแล้วนะครับทุกคนนี่คือมังงะมันค่อยๆขึ้นราคามาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดผมตกใจมากเพราะว่าผมไป ร้านหนังสือมาแล้วก็ดูราคานะครับก็ เล่มอื่นก็ยังปกติแหละแต่ว่าเรื่องคอสมอสที่ผมซื้อมานะครับแล้วก็ผมเหมือนสังเกตด้วยนะว่ามันก็ยังมีมังงะเล่มอื่นเหมือนกันนะครับที่ราคา140 บาทแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมานะผมซื้อมาแค่คอสมอสนะครับเพราะว่า หน้าปกมันน่าสนใจแล้วก็ คือรูปเล่มมันดีเนื้อเรื่องมันมีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็คือแบบว่าผมก็มาดูราคาเนาะ140 บาทตอนเนี้ยมังงะจากเล่มละ135 บาทอ่ะมันขึ้นราคามาอีก5บาทแล้วนะครับ จนตอนเนี้ยกลายเป็น140แล้วนะทุกคนคือมังงะเนี่ยมันขึ้นราคาแบบ เหมือนการขึ้นราคามันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่แค่วันนี้ผมอยากมาคุยเรื่องการที่กับราคามังงะเนี่ยมันถูกขึ้นมาอีกแล้วเนาะจากสมัยก่อนในที่มังงะเคยแบบราคาถูกๆเล่มเราไม่ถึง100อาจจะแบบว่า20 30 50อะไรเงี้ยจนตอนเนี้ยมันราคามัน100 up จนแบบแทบจะ200ผมว่าในอนาคตอ่ะมีมังงะที่แบบราคาน่าจะถึง200แน่นอน ซึ่งตอนเนี้ยมันก็มีมาแล้วนะครับ อย่างเช่น เอาผมจะไม่นับ Solo Leveling หรือว่าคนที่เธอปิ๊งความจริงไม่ใช่ผู้ชายอันนี้ผมนึกชื่อเรื่องอยู่คือสองเรื่องเนี่ยราคามัน up ทั้งคู่นะแบบเล่มละ275 บาท แต่ว่าไอ้หนังสือเนี่ยมันจะแบบมี จุดพิเศษอย่าง Solo Leveling ก็ มันจะแบบเป็นการ์ตูนภาพสีอย่างเงี้ยอย่างแบบว่าเรื่องคนที่เธอปิ๊งความจริงไม่ใช่ผู้ชาย ก็จะแบบมีแซมแซมสีเขียวนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบมังงะพิเศษผมไม่นับเนาะแต่ว่าถ้าตอนนี้มังงะที่ราคาเล่มถึง200จริงๆ อาจจะมี น่าจะของ First Page Pro เรื่อง Parallel Paradise นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นมังงะเรทซึ่งมังงะเรทราคามันจะแพงอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาเป็นราคาที่แบบราคาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คืออ่ะถ้ามังงะที่ราคาใกล้เคียงที่จะติด 200 มากที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นของฟินิกนะครับผมแต่ว่าฟินิกเขาใช้ราคามาตรฐานอย่างนี้อยู่แล้วเนาะเล่มละ 175 บาทนะครับก็ไม่ได้แปลกอะไรเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยของสยามก็คือขึ้นตามหมายติดไม่ใช่แค่สยามอินเตอร์คอมิก สำนักพิมพ์เดียวหรอก จริง ๆ แล้วหลาย ๆสำนักพิมพ์ตอนนี้ก็คือราคาขึ้นมากันหลาย ๆสำนักพิมพ์เลยอย่างเช่น ตอนนี้ วิบูลย์กิจอะวิบูลย์กิจตอนนี้ผมอาจจะมีตัวอย่างนะผมหยิบมาไม่เยอะวันนี้ขอโทษด้วยแต่ว่าเดี๋ยวผมพูดแล้วเราก็จะแบบพยายามแปะภาพให้ คือตอนนี้อย่างสำนักพิมพ์ของวิบูลย์กิจเนี่ยก็ขึ้นราคามาจากตอนแรกใช่ไหมมันจะมีโตเกียวเรเวนเจอร์ขึ้นมาเล่มละ130 บาท ขึ้นมา140 บาทบูล็อกแล้วก็ ล่าสุดนะครับอย่างแบบ เรื่องอสุระลงทัณฑ์เนี่ยก็ขึ้นมาเล่มละ135 บาท และล่าสุดอย่างมังงะ reprint อย่างแบบพวกอีกานะครับก็จะขึ้นมาอยู่ที่เล่มละ170 บาทแล้วซึ่งผมมองว่าอีกไม่นานหรอกที่มังงะเนี่ยราคามันจะแตะ200เพราะว่าตอนนี้แค่ตอนนี้ก็เกือบ200แล้วนะครับแล้วมังงะค่ายอื่นก็ค่อยๆทยอยราคาขึ้นราคาขึ้นราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็รู้สึกว่าอย่างตอนเนี้ยอย่างรักพิมพ์อ่ะจากตอนแรกรักพิมพ์ราคาไม่ถึง100ใช่ไหมรักพิมพ์ราคาขึ้นมา125 บาท ตอนเนี้ย รักพิมพ์ตอนเนี้ยมาตรฐานคือ125แล้วมันจะมีพวกหนังสือพิเศษอ่ะอย่างเรื่อง ไอ ทะเลแม็กเมลอ่ะเดี๋ยวไว้ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วก็พามาดูราคาหนังสือนะ อย่างเรื่องนั้นตอนนี้รักพิมพ์ก็ราคาถึง140 บาทแล้ว แล้วก็มีเรื่องรักต่างเผ่าพันธุ์นะครับ ที่ราคาขึ้นไปที่เล่มละ135 บาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอตอนนี้ราคาหนังสือขึ้นมาเยอะมากๆเลยแล้วที่หัวข้อที่ผมจะมาชวนคุยในวันนี้ก็คือเรื่องนี้นี่แหละแบบราคาหนังสือขึ้น คือถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมอ่ะ ผมเอาหนังสือแบบ ราคาผมทันในช่วงราคานี้นะครับในช่วงแบบหนังสือเนี่ยราคาเล่มละ50 บาทเนาะคือสมัยก่อนอะเวลาแบบถ้าพูดถึงเป็นนักเรียนอะนักเรียนคือเราเป็นนักเรียนเนาะเรายังแบบว่าไม่สามารถหารายได้แบบคือเรายังไม่สามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยเราก็จะแบบได้ค่าขนมกันใช่ไหมอย่างสมมติตอนเป็นเด็กเงี้ยเราได้ค่าขนมสมมติได้วันมากสุดอะ20 30 40 บาทใช่ไหมเราเก็บแบบเก็บวันละ10 บาทอะ5 วัน50 บาทสัปดาห์นึงเราซื้อการ์ตูนแบบนี้ได้เล่มหนึ่งแล้วแบบกว่าเราจะค่อยๆเก็บทีละเล่มทีละเล่มอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน มันก็นานมากเลยนะถ้าแบบพูดถึงเด็กกว่าจะเก็บเล่มหนึ่งอาจจะเก็บวันละ10 บาทเนาะพอถึงช่วงหนึ่งช่วงยุคหนึ่งผมชอบมากๆเลยนะ อาจจะแบบมังงะขึ้นราคามาแต่มันก็โอเคแบบเล่มละ90 บาท95 บาทอะไรเงี้ยที่แบบว่า อาจจะแบบมังงะราคาไม่ถึง100แต่ก็เกือบ195 บาทเพราะว่าตอนนั้นใช่ไหมแบบเรามีแบงค์แดงใบหนึ่งเราก็ซื้อการ์ตูนได้เล่มหนึ่งนะครับตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันลงตัวเนาะอย่างตอนนั้นเนี่ยสมมุติเราเก็บตังค์อ่ะ5 วันเก็บวันละ20 บาทอ่ะได้เงินไปโรงเรียนอย่างงี้ใช่ไหมแบบ40 บาทอะไรอย่างเงี้ย30 40เรากินขนมนิดๆหน่อยๆอ่ะเก็บ20 บาทนะครับผมก็สัปดาห์หนึ่งได้100เราก็เอามาซื้อมังงะเนี่ยราคา95 บาทแบบคุณภาพดีเพราะว่าตอนนั้นอ่ะราคา95 บาทเนี่ยแต่มันมาพร้อมกับกระดาษ Smooth Bright นะครับก็คือเป็นกระดาษที่ดีขึ้นราคาก็โอเคตอนนั้นแบบว่า เป็นแบบคือค่ายสยามเขาก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่าช่วงเนี้ยราคามังงะมันก็ขึ้นมาเป็นร้อยเป็นแบบ ขึ้นมาตั้งแต่105 บาท115 บาท120 125 130 135คือมังงะมันมีการขึ้นราคามาเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งแบบจะบอกว่าตอนนี้เวลามังงะมันขึ้นราคาสำหรับแบบคนที่ยังไม่สามารถแบบหาเงินเองได้อะไรเงี้ยเด็กที่แบบยังไม่สามารถหาเงินเองได้ต้องแบบพึ่งค่าขนมเอามาซื้อผมก็มองว่าหนังสือสมัยเนี้ยถ้าเทียบกับที่เด็กเราไปดูกว่าจะได้ต่อเล่มนึงอ่ะคือราคาแพงมากเลยนะถ้าแบบเทียบกับ บุฟเฟ่เทียบกับชาบูสมัยเนี้ยอย่างแบบตีน้อยอ่ะตีน้อย199อ่ะทุกคนซื้อมังงะเล่มละ140 บาทอ่ะคือคุณเพิ่มอีก60 บาทอ่ะมันคือแบบมึงแดกตีน้อยได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็มองว่าเดี๋ยวนี้มังงะราคาแพงขึ้นมากๆ ผมดีใจนะผมชอบนะที่ ราคามันแพงขึ้นก็จริงแต่ว่าเขาก็พยายามพัฒนาคุณภาพขึ้นทั้งแบบว่าคุณภาพกระดาษเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็แทบจะเปลี่ยนแบบไปใช้กระดาษกรีนลีแทบจะหมดแล้วนะครับแล้วก็มีการแบบพัฒนารูปเล่มปกหรือแบบว่าหนังสือทำให้มันแบบดูสวยขึ้นดูหรูขึ้นมากกับการเก็บหนังสือแต่ละเล่มแล้วแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าแต่ผมรู้สึกว่าเราจ่ายในราคานี้ไปอ่ะเราเก็บ คือมังงะเนี่ยที่แบบว่าคุณภาพอย่างเงี้ยเราก็สามารถเก็บมังงะได้นานขึ้นกว่าที่แบบว่าจะเป็นแบบกระดาษเก่าๆเนาะที่แบบว่าไม่นานมันก็จะผุมันก็จะพังมันจะเหลืองไปตามกาลเวลาหรือแบบว่า กระดาษมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ก็แบบพัฒนาเป็นกระดาษที่ดีเราก็สามารถรักษาคุณภาพหนังสือได้นานขึ้นผมก็ชอบนะแต่ว่าถ้าเราพูดถึง อย่างตัวผมเองผมก็ยังมองว่ามันแพงมากๆเลยคือสำหรับผมอะผมก็ยังอยู่ในวัยเรียนนะแต่ว่าผมก็ทำงานพิเศษมาเพื่อที่จะเอาตังมาซื้อหนังสือเนี่ยแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าต่อให้เป็นผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่ทีนึงอะมาซื้อหนังสือเล่มละ100ยังมองว่าแพงมากๆเลยนะจากแบบว่าสมัยก่อนเนี่ยมังงะเล่มละ20 บาท30 บาทอะสมัยก่อนแบบแบงค์ร้อยอะใบหนึ่งอะซื้อหนังสือได้ 4-5 เล่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้โอ้โหแบงค์ร้อยใบหนึ่งก็คือซื้อหนังสือไม่ได้แล้วนะเพราะว่าหนังสือมันก็ราคาแบบก็100 up แล้วอะ100 up แล้วแบบคือแบบว่า อาจจะต้องเตรียมแบบว่าส่องแบงค์แดงมีทอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วันนี้ผมอยากมาชวนคุยเรื่องนี้แหละเรื่องราคาหนังสือนะครับแล้วก็คลิปหน้าผมมีแผนไว้ว่าถ้าเป็นไปได้นะเดี๋ยวผมจะค่อยอยากจะมาเรียงจากแบบว่าราคาหนังสือจากต่ำสุดที่ผมหาได้ไปถึงราคาหนังสือสูงสุดนะครับจะแบบว่าเรียงค่อยๆดูแต่ละราคาแต่ละราคาเลยว่ามันแบบว่ามีการพัฒนามายังไงนะครับก็ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานในคลิปหน้าด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะแล้วก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองไปพัฒนาคุณภาพคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย